สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งหนองบุญมาก อันนี้เกี่ยวข้าวตัวเองครับ มาไม่ทันตอนลงเกี่ยวครับ เกี่ยวเกือบได้อุ้มหนึ่งแล้ว มาไม่ทัน ข้าวมะลิ 105 ครับ นี่เลยครับ อยู่กับเพชรเจริญการช่างครับ เสียงเร้าใจจริงวะ ต้อนรับผู้ช่วยไปครับ ไปลุยต่อ โอ้ เสียงโบเร้าใจจริงๆ เสียงอะไรดังคัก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  เสียงดังเหมือนลูกปืนเลย คัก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  เกี่ยวนาผมเองครับวันนี้ครับ บรรยากาศดีครับ ฟ้าเปิดแล้วครับ น่าจะหมดแล้วมั้งพายุ ข้าวมะลิ 105 ครับ อันเนี้ย แถวบ้านผมก็ส่วนมากก็จะทำแต่ข้าวมะลิ 105 เนี่ยครับ แต่แถวสุรินทร์แถวบุรีรัมย์เนี่ย น่าจะมี กข เกี่ยว กข ก่อนครับ เพชรเจริญการช่าง สวยครับ แต่ไม่รู้ว่าตู้กี่ฟุตนะ <laughs> เดินคล่องครับ แล้วข้าวไม่ล้มด้วยแหละครับ ล้มนิดเดียว แต่ว่ารถก็คล่องด้วยนะครับ ดูจากเกี่ยวแล้วเนี่ย มาไม่ทันตอนลงเกี่ยว โอ้ หล่อจริง มาถึงก็เห็นได้ 200-300 แล้วครับ หมดปิ้งนี่ก็น่าจะเต็มอุ้มพอดีแล้วครับเนี่ย บรรยากาศดีครับวันนี้ ฟ้าฝนเป็นใจแล้วครับ ฟ้าเปิดแล้ว 2 วันที่แล้วมืดเปี้ย วันแรกที่พายุเข้าอะ ฝนตกหมดวัน ลืมหมดวัน ทำบาปชาวนา โอ้ย ยังว่า บางคนเกี่ยวไปก็ไปตากฝนตากฟ้าครับ คนที่ยังไม่เกี่ยวก็ข้าวล้มหมด จากจะได้ดีก็เลยไม่ได้ แถมข้าวราคาถูกอีก เอาไปกันใหญ่ กลับมาแล้วครับ จากรถมาแต่ไหนไม่รู้ครับ คนเฒ่า คนเฒ่าหา แต่คนขับก็คนในบ้านนี่แหละครับ คนในบ้านถนนหักนี่แหละครับ ก็ภาวนาอย่าตกอีกเลย พอแล้ว เนี่ย รถเดินคล่องมากเลยครับ เคลียร์แล้วครับ สงสัยจะยัดให้หมดปิ้งนี่เลยหรือเปล่า นาแถวบ้านผมดีอย่างหนึ่งครับ ลอกหน้านายังไงก็ไม่โล่มไม่ติดครับ แต่แถวอื่นไม่รู้นะครับ แต่แถวนี้ไม่ติดเลยครับ ลอกได้ก็เหมือนเดิม เนี่ยเสียงอะไรดังก๊อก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  หรือว่ามันเป็นแบบนี้เองหรือเปล่า ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะ แต่หันหน้าไม่ดังนะครับแต่ดังทางหลัง เขี่ยอีกแล้วครับ จะเอาให้หมดเลยหรือเปล่า นี่ครับกินเต็มปากไม่มีปัญหาเลยครับ สบายสบายเลยครับไม่ติดคอไม่ติดตู้ ก็แดดมันออกด้วยแหละครับ แต่ของมันนี่ก็ขึ้นอยู่กับรถด้วยครับรถคล่องไม่คล่อง ถ้ารถคล่องก็กินเต็มปากได้ ดันได้เดินได้ เนี่ยตอนนั้นหลังโอ้เสียงเร้าใจจริงๆ นี่เหลือรอยเดียวแล้วครับ เหลือปากสุดท้ายแล้ว รอดูว่าจะยัดหมดไม่หมดครับ กลับมาแล้ว รอยสุดท้าย ของฝั่งตรงนี้นะครับ เหลือตรงนู้นนิดนึง นู่น วิ่งเดียวกันแล้วครับ รอยก็ซอยในกลางก่อน แบ่งซอย นี่ก็เต็มแล้วครับนี่ ตอนขึ้นคณะก็จะยากหน่อยแหละครับถ้ายัดเต็มหลายก็ มันจะหก <laughs> ก็ยังได้อยู่ครับ หรือว่าจะไปเลย หรือว่าจะเกี่ยวต่อ อ๋อ ไปเลยครับ สงสัยเอาแค่นั้นไม่ยัดต่อ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ จะเจอกันคลิปหน้าครับ